ฮายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอลิต้าสาวผมยาวเด้อมื้อนี้เฮายังอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าสิ่งสำคัญคือตอนนี้เฮามาอยู่หน้าห้องไผก็บ่ฮู้ เฮาเดินทางมาจากผาขาวมาหนองไฮใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าเนาะเพราะว่ารถติดเฮามาส่งเจ็ดโมงแต่ว่ามาฮอดนี่แปดโมงเกือบครึ่งแปดโมงปลายเพราะว่าเฮาได้แวะพาซะหน่อยถ่ายคลิปเลาะประตูไซน้อยหนึ่งแล้วก็ <laughs> เข้าหอผิดเมื่อกี้นี้ไปถึงอีกหอหนึ่งอยู่หั่นเขาจะแนมเนาะว่ามาหาไผก็บอกไปว่ามาหอผิดเนาะคิดว่าหอที่เฮาจะมาหั่นมันสิอยู่อ่าเป็นห้องแถวยาวๆอยู่ทางในแต่ที่จริงห่างกันประมาณแปดสิบเมตรนี่แหละเนาะ <laughs> คือทุกคนมื้อนี้อลิต้าได้เดินทางมาหาเอื้อยหมกหรือว่ามาหาพ่อแม่ไอ้เผิงเนาะเพราะว่าพ่อแม่ไอ้เผิงหันมาอยู่เวียงจันทน์นี่ประมาณหลายมื้อเติบเด้เกือบเดือนแล้วบ่จักเนาะนี่เฮาก็ได้มายามยังบ่ทันเข้าไปซ้ำเพราะว่าซะหน่อยเข้าไปก่อนเนาะ <laughs> บ่ได้บอกไอ้เผิงได้นี่ว่ามาหาพ่อแม่เราเด้เพิ่นมาอยู่หอพักเนาะทุกคนเกือบมาบ่ฮอดจ้าเออสบายดีเอามาตอนไหนนี่เฮ้ย
ข่อยข่อยมาก่อนจ้าข่อยมาจะเป็นเว้นผลสบายดี
สบายดี
โอ้มาก่อนนี่คือสิแม่นเมียนห้องเมียนหยังถาเลยเนาะ
เอ้ยพาบัวท่านได้เห็นหยังเอ้ยเอ้ยกำลังเอ้ยนอนเจ้าโทรหาเดี๋ยวกินนี่นะ
เออ
เอ้ยเมื่อยเลยก็เลยนอนถ้าพวกเจ้าเอาบ่มาแล้วที่บอก
มาใส่ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะแต่นี่ไปพูดค่ะชั่วโมงหนึ่งเลย
เออ ไก่เท่าไรนี่ตา
มีหยังคือไก่
ฮอนฮะ
ไก่แล้วอ่อนจะบอกว่า
มันสิบอก
เขาเอิ้นรถมา
คอยบ้าวะรถอันนั้นเหรอ
เอิ้นรถกอกกอก
ก็ก็กอกหันดีสีสมหันดี
รถสามล้อ รถน้อยๆฮะเด้มานี่ก็ประมาณแสนห้า
ไปไป
ที่จริงหันแสนเศร้าหาแต่ว่าเขาให้ให้ให้เราถ่าอยู่ประตูไซโดนเติบเราจนว่าอันยังสิไปต่อบ่แล้ววะ
ให้เราเลย โตใส่
<laughs> เราสิไปหับคน
เท่าไร
เส้น
แสนพอดีเป็นแสนหาสิบพัน
ให้ติบเรา
ก็พอขี่บ่
พอขี่ไปประตูใส่อีก
แม่นให้เราพาแวะประตูไซ
จอด ประมาณสามประมาณหานาทีหอดบ่หอดได้เนาะ
โอ้กลายเป็นสิบนาทีพุ่นเฮาอยู่ห่าง
แม่นบ่
ฮอดสิบนาทีจะบังโลดในคลิปจ้ะค่ะนี่เนาะค่ะมาฮอดเออหมกแล้ว
สบายดีเด้อ
ซึ่งว่าหอบนี้เฮามาหาเนี่ยแม่นจะแตกต่างเนาะเพราะว่าหอบก่อนเฮาไปหาเราหันแม่นเราอยู่เฮือน
เรือนยา
เฮือนย่าแต่เดี๋ยวนี้หันออกมาเซา
มาอยู่ห้อง
อยู่ห้องเองเพราะว่ามันจึงใกล้จึงสะดวกเนาะ
เก่าแม่
แพงเลย
ไฮ เบลล่า
สะดวก อาสบายดี
ไผนี่
เดือนลิตา
เดือนเท่าไหร่
เดือนสามพัน
ไผนี่จื้อว่าไผนี่ หืมคือบ่ดีใจเนา
ชื่อว่าไม่ว่าเอื้อยยัง
กอดไหมน่ะ
ะหืม
เอื้อยยังเอื้อยยัง
ชื่อว่า
มาหาเอ้ยลิต้าหน่อยตีมามากอดมากอดซาลิต้าหน่อยตีมา
เอื้อยลิตาไปมามาได้ ไปก่อนก่อน
แล้วกินสัก
กอดนะแทงมึงดูแทงมึงดู
แพง
มากอดมาแพงเนี่ย
ไปเบ้ เอา
มาเร็วสันเมื่อปลาได้นี่มา
ไปกอดได้ไหมไปกอดแต่เช้านะ
ไอ้พึ่งเกินอ่าแล้วเนาะ
ไอ้บอยมาให้ซาลิต้ากอดนี่มะ
ไปบอยไปไปกอดเช้าไปบอย
ไป
กอด
ไปสิเป็นหยัง
ไปโอ้กอด
ลิตาเอ้า
จะบอกดื้อแล้วบอก
เช้า
อีลาบ่อยากอยู่น้ำลายสิว่าอีลาจะอยู่น้ำลายเด็ก
หลานเช้า
เออเออเออขี้ไล่แล้วบ่เจะจึงบ่กล้ามาหาเอ้ย
ไปโลดบ่เป็นหยัง เป็นไข่แล้วก็เลยว่าอยากส้มหน่อยนึง
มาพี่มาพี่
ชอบอย่างนี้
สบายดีสบายดีไหม
ใช่ที่
สบายดีสบายดีซื้อเบลล่า
เห็นไหม
โอ้ยเอาหมกสองเนาะนี่เนาะ อืม เจ้าจือเอาผึ่งอยู่บ่ เจ้าจือเอาผึ่งอยู่บ่เบาผึ่งเนาะ
จือบ่
จือบ่เพิง
จืออยู่บ่
จือบ่นาง
จือบ่บ่เพิง
เฮ้
อันนี้แม่นเอื้อยหยัง เอื้อยหยัง เอื้อยลิตา
สวัสดีต้า
อลิต้ายังลิต้ายัง
เอื้อยลิตาหยังสาวหยัง สาวหยัง
สาวยังนี่
ผมหยัง
สาวยังนี่
ผมน่ะเป็นอย่างผมน่ะอันสันยาว
ผมเราดำ มาพี่ไอ้บอยมาพี่
ไอ้ไพ่มาให้ลิตากัน
กินข้าวแล้ว
กินแล้วได้
เออ
แล้วยังกินข้าวเลย
เอื้อยไปซื้ออันนั้นน่ะแหนมเนืองมาให้
เป็นจังไง
ยาเฮ็ดทรงยาเกือบ
สู่กิน
สบายดี ไม่แย่สูน
มาเป็นสาวเวียงจันทน์นะ
มาเป็นสาวเวียงจันทน์เนาะ
แน่นอน
เฮ้ย
แม่สู้สิมาอยู่พี่เลย
แล้วคือหมูแห้งเนาะ
มาจากมือแหละ
แต่วันที่สาม
มาจากไหนวันที่สามต้นเดือนเหรอ
สิ
แม่น
โอ
เบิดเดือนแล้วมา
้
มันนี้วันที่เท่าไร
มาได้ประมาณสิบกว่าวันสิบแปดวันแหละเนาะ
สิบแปดวัน
เออเก้า
โอ้มาแบบบ่ได้บอกได้กล่าวได้เพิ่นฮอดเวียงจันทน์ได้เพิ่นจึงบอกลูกชายว่าอยู่เวียงจันทน์
จะขี่รถมาเองบ่
เฮ็ดได้ได้มา
ที่รถ รถนะบาป้อนบาป้อนนะเด้
ขี่รถน้ำบ้าว
เออเมื่อเมื่อยบ่นั่งรถมาไกล
รถน้องชาย
ก็เมื่อยก็อดนั่นแหละอันนี้ก็บ่เมื่อยนะอันนี้ผู้นั้นเนี่ย
เมื่อยแล้วเจ็บแอวจะไปหกหมอ แพ้แอวแข็ง
แม่นี่ไปได้
เฮานั่งเฮาบ่ได้เอียดแอวเนาะ
เออ
นอนเมื่อจึง
อืม
ไม่ได้นอนนะ
บ่เจ็บ
เมื่อก็ขี่รถอันนั้นเมื่อรถเมล์หั่นนอนเตียงนอนหั่นอืม
เออครับก็นอนเมื่อ
ถ้ามีก่อนเอื่อยเมื่อไร
เดี๋ยวไปกวด
เมื่อไดจะสิเมื่อ
เอื่อยเฮ็ดเมื่อไร
ยังอยู่ห้องอะไรถามเมื่อพร้อมกันห้องเมื่อมันถิด
จะเมื่อเมื่อใด
เราบ่ได้เจ็บบ่หาเราอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะ
แม่นกินยากินหยังแล้วก็นอน
เจ็บแต่แผลหน่อยนึงแล้วก็กินยาแล้วก็รับ
อืม
อืม
ม่วนบ่มาอยู่เวียง
นอน
ถึงมาเป็น
<laughs> ได้ไปไสแหน่
มวนนะอยู่น้ำลาน
ยังบ่ทันไป
ได้ไปไสแหน่
ร้านก็แซ่บๆ
ปะ
ไปเลาะแคมคลอง
ไปหาอ้าย
ปะสุไซไปแล้ว
บ่สู
ไปหาเวอร์นี่เออไปรอแคมคอง
ยัง แล้วก็ไปเมื่อ
ไปรอแคมคอง
บาว
ไป
เล็ก
เวอร์พอก่อนเงินนั่นเด้
ทางด่วนลูกพาไปเมื่อนั้นก็ไปเฮือน
โดย
ในปากหมูนั่น
ไปเฮือนนั้นเนี่ยบ่ป้อนแหละก็เลย
อย่าแต่หันก็อยู่กับลูกกับหลานนี่แหละ
ลูกพาไปทางด่วนนะก็ลบมาไปอันผู้แข่ง
มื้อวันเสาร์มื้ออื่นสิไปจัดกระดูก
บ่าว
จัดกระดูกให้มันเข้าที่เข้าทาง
โอ้ย ซื้อสอง
อืม
พอจะ
หนึ่งแปดออกสองสามแปด
อ่า
สามแปดหนัก
สามแปดยัง
อย่า
สองสามแปด
สามแปดเมน
โอ้
ให้นี่
บ่ถือ
ความหมายแบบว่าเขาซื้อเด็กตัวเก่าหันสอง
สามแปด
เออ
สามสาม
เม่น
สามแปดห้าสามแปดศูนย์
มันมันมีเด็กกับเด็กสองเด็กสาม
<coughs> บ่ถือกันยามัน
วันเช้าสิไป
เพิ่งกับคำซีคือประมาณนั้น
โอ้ย
นอนใส่พอ
เธอว่าสิ
สบายดีเด้บ่นอนก็นอนนี่แหละกับยา
ว่า นอนนอนนี่
สบายดีไหม
หำก็นอนน้ำคืนนี้ก็เด็กเติบี
อ่า สบายดีเนต เอ้ย
สบายดีไหมลูก
อาริดานะ
บ๊ายบายนะ
สบายดีไหม
อาริพา
สบายดี
แม่ มากินนม
สบายดีคือ
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะจ๊ะเนาะ
คือครูบอกกันเด้สาวครูบอกกันได้ลูก
ก็ยหุ่นคิว
คนหล่อเลย
ยิ้มได้ไหม
ไอ้คิดเราจะเป็น
เดี๋ยวสิยิ้มแล้วยิ้มแล้วจ้า
น้อย แม่บ่เนาะเป็นคนสูงใหญ่
คือสิบ่เหงาเลยเนาะ
นักขึ้นนี่กินมัน
บ่ไม่ได้เหงา
เพราะว่ามีเด็กน้อยสองคนได้มีหลาน
เออมีหลานอยู่นำนี่ก็เขาอยู่นำ
นี่มันผัก
ไปการบ่สบายเด้
<laughs>
บ่สบายก็อยู่นำตู้ออกไปการตอนสวย
โดย มาแล้วไปไสไปกวดสุขภาพบ่
เอามาวันนั้นมือที่สองก็เจ็บแมวเนาะ
มีแต่ไปกวาดอยู่หม้อแหละ
คอยคิดว่าคอยนี่ป้าเป็นนิ้วมาไขหลังแล้วลูกก็บ่ได้ ไปกวดบ่มีหยังดีหมด
อ๋อแบบว่าเราเป็นโรคซาร่าที่แบบปวดกระดูกกระเดี่ยว
แต่ว่า เพิ่นว่าว่ากระดูกอันนี้แหละกระดูก
เจ็บแข้งเจ็บขาบ่
หมอน้องกระดูกสับเส้นเจ้า
โอเคเจอ
อืม
บ่ได้มีหยังเลือดก็ดี มา
ออกจาก
โดย
ไขหลังก็ดี
นี่แล้วไปส่งทางไหน
โดย
และลูกสาว
ไปลิน
เพิ่นสิไปไสแลจักกับเพิ่นผู้แลผู้พา
สิพาไปเฮ็ดเอ็นอีก
ไปจัดกระดูกกระเดี่ยว
ไป
เออบ่เฒ่าไปสั่งเฮ็ดนี่เฒ่าหัวหลาน
โดย <laughs>
คักนี่นะเราเห็นเห็นหลายคนนะไปเห็นนะ
เขาสิไปหาเขา
เขา
โดย
เล่าคักเอ็น
เห็นนั่นนะ
สิอยู่สิอยู่อีกจักมื้อนี่ฮะ
ว่าเสียอยู่ว่าหมดเดือนสิบเอ็ด
เออต้องเข้าไหมเลย
เบิดเดือนสิบเอ็ด
จักกับเพิ่น
ใช่ว่าสิอยู่เลย
บางเทื่อก็ฮอดเดือนนั้น
เป็นยังดอกเขาบ่ได้ยิน
สิบสองก็มี
เนาะ
อิงตามสภาพ
บ่ทันได้อยากเมื่อติ
เออยังวันนั้นยังเมื่อเนาะ
ลูกเต้าก็บ่ได้มีบ่ได้มีไผสออ้อมข้างอ้อมเอวเนาะมีแต่สองเฒ่า
บ่ เขาไปอยู่เออ อืม
สองเท่า
อย่าไปว่าเด้อโอ้ยค่าซันเดย์ค่าฟ้าใสเขาใหญ่เบิดแล้ว
บ่เขาใหญ่แล้วบ่ยากดอก
เอาเสน่ห์ฝ่าใส่อยู่เหือนบ่
แม่น
ฟ้าใสซันเดย์กับพ่อกับ
บ่อยากมานำบ่คะ
บ่แล้ว
แม่เพิ่นเฝ้าเฮือนเนาะ
ให้ได้ว่าให้ได้ยัง
ไผให้
ขึ้นหอดงานบ่
ใส่
ฟ้าใสหั่น
อืม
อี
ห่วยคงได้อยู่นำเราแต่น้อยๆเราบ่อยู่เหงาแหล้ว
<laughs> แม่นและ
อืม
ขึ้นหอดงาน
กับเพิ่นแบบบ่ค่อยถือกับแม่หั้นนะเพราะว่าย่าเป็นคนเลี้ยงเด้
อืม อืม
ก็สิต่อปากต่อคำนำแม่แล้วก็เครียดแล้วก็คิดฮอดย่าบ่มีไผเอาใจ
มีไผเอาใจเด้ย่าเออมีไผเข้าข้าง
นะ ฮะ
เขาไม่ได้บอกลูกชายจะได้มานี่
บ่
แม่นเพิ่นถามอยู่
ผม
เขาบ่บอกเพิ่น
มาพี่
เล่าก็
มานั่งพี่ก็เออเจ้าก็
ไปจะแม่น
พี่มานั่งที่ลูกพี่
เดี๋ยวสิโทรหาไอ้เผิงเนาะ
สิโทรหานี่ว่าเอานี่
ถึงบ่ได้เนาะสีแตงนี่เนาะได้กินตอนนะเฮากะ
กินตอน
เออนี่แหละแตงอริตะไก่ถึงเนาะ
เออจับเอาเข้าเลย
เนาะ
ชุดแล้วเข้า
อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อเราสิได้ยินเสียงคุณเจ้า
อืม อื ม
อืม
อืมนั่นนี่แหละ มาพี่นั่งมานั่งนะพระเฒ่าพี่ มานั่งดอก
แม่ไปนอนนอกบ่
นอนนี่แหละอันนี้ก็ห้องเขา
ใช่สิงอเฮา
มันยาวก็เด้
ก็กว้างอยู่เนาะ
เออ
ฮะ
เจ้าแล้วขอโทษคอย
เจ้าหันต้องขอโทษเฮาก่อน
บ่แล้วว่าตัวเอาก่อนเนาะ
ว่าซั่นเฮาฟ้องพ่อแม่จะได้เอ้า
ห้องโล
พ่อพ่อแม่จะได้
ห้องโล
เออ
ลูกใส่
เห็นบ่นี่
ยังบ่กลับอยู่เนาะ
บ่ได้
บ่กลับอยู่เนาะ
ยังบ่กลับอยู่เนาะ
บ่
สองเดือน
โอ้
หลานน่ะอยู่น้ำ
สองเดือน
เดือน
หลานน่ะอยู่น้ำสองเดือน
ดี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 
หมดเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า
หลานสาวอยู่น้ำบ่ให้เมื่อบ่ให้ตู้เมื่อ
เดือนหน้าก็วันที่สามสิบ เมื่อ
นั่งนะนั่งนั่ง
อืม
อืม
เจเป็นเราคือกัน
เบิ่งหน้าเพิ่น
มีศูนย์
อืม
เบิ่งคาเตบ้านบ่บ่บ่ยังได้
เฮ็ดอีหยังอะนะ
นั่งอยู่ซื่อๆสบายดี
อืม
ข้อแหก
อืมจักเพิ่นเฮ็ดเพียงวัดหลวงพ่อบ่
อืม
สบายดี
ภูมิต้านทานต่ำแน่ เปลี่ยนอากาศ
บ่ไข่
อืมไข้แล้วลูกหลานก็บ่สบาย
บ่
ไปไข่
เบลบ่สบายบ่ได้
เบ ล
มามานี่มานี่มานี่
ไข้มีแต่ขี้มูกออกซื่อบ่สบาย
อันผู้สาวผู้บ่าวเวียงจันทน์แน่นี่
อันนี้มานี่
เว้านำมาเบลว่าบ่อยแน่
<laughs>
เบลพอน้ำบ่าว
เบิ่น
อันนี้มานี่
เลยเด้อ
อ่านอะไร
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
ไป หูเฮา
อันนี้
สบายดี
ผูกท้ายเฮาก็ได้
สบายดีบ่าวบ่าวเพิ่ง
ใครก็แต่งน่ะ
พอแล้วไม่
เขาบ่ลึงเจ้าแล้วบ่ลึงเจ้าแล้ว
ไปไป
บ่
จ้า
ข่อยสบอ
จือแล้วบ่
ไอ้บอยไอ้บอยไผนี่
งาม
ไอ้บอยไผนี่
นั่งหน่อยงา
ก็ขึ้นหอจะได้เป็น
ม
แล้วจ้อยร้านเจ้า
ของเรื่อง
ว่าซื่อๆนะ
บ่ขึ้นหอดม่วนยังจะ จะเว้าม่วน แหน่
เอาอยาก
ไปหาเขาติ
ก็คืออมุกเนาะ
อยากเล่นไหม
ฮะ
อมุกคันคือเจ้าอมุก
ใกล้กันบ่กับบอล
อยากเล่นไหม
มาได้เพิ่งคืออีพอ
จะอยู่
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
คือกันจังซั่น
ใกล้ฮะแล้ว
มาตอนหกโมงครึ่งออกมาจนฮอดแปดโมง
โอเคเด้อเบลเขาบอกเด้อ บอกเลย
รถติดแม่นบ่
รถติดตอนแลงกับเขาจัดงานกีฬาหยัง
ผมมีไปเล่นผมมีไปเล่นไอ้นี่ก็ไม่เล่น
มันหลายเลย มีจะค่อยมาคือกันแล้วก็จะมา
นี่นี่นี่ไม่ใครมา
มือมาแห้งคักแล้วรถติด
รถติด
ไปเล่นน้ำเกลือไป
จนก็อยากห้องอยากหัน
งาน นี้งานการหลวง
บ่ ผู้บนบาป้อนได้ได้จังว่ามาทางนี้ตายรถเจ็บหัวขึ้นมุกมุกว่าเองแล้วได้บัดนี้ รถติด ก็จนหมดสายทางนั่นแหละเนาะ
ติดติดกันจะไปได้
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ทุกคนนี่
โดย
กินลาบซีนแล้วก็
เอามาเจ๊ไหน
ซุปหมู
หมู
น้อย
ได้ไปหลิ้นหาอันู
หม
หาก้อนเงินใกล้บ่
ไปไปเมื่อวันอาทิตย์
บ่บ่ได้ใกล้
บ่ได้ใกล้บ่
โอ้ไกลจะได้ลอยไปละ
เนอะ <laughs> ผู้หนึ่งว่าใกล้ผู้หนึ่งว่าบ่ไกล
อืม
อ้าว
ก็ใกล้แหล้วเนาะ
ก็เลยไปเยอะอือ
ลอยไปละ
ลอยไปลักแต่นี่บ่แม่นมันขึ้นอยู่กับหยัง
เมื่อ
บ่เราอยู่ค่ะ
กำแพงนคร
กำแพงนครคือกันอยู่ไสเกาะ
อืม
ปากอืม
เมืองปากเมือง
ปากงืมเนาะ
เดี๋ยวนี่
ทางไว้บ้านไห้
บ่ได้ไปนอนบ่ไปกลับติ
บ่
พ่อพาไปเล่นไหม
สี่โมงเขาสมา
อันนี้ก็เล่าให้ไปนอน มานอนเด้อๆคันหึงจังเมื่อ
อืมแล้วไปนอนยามลูกยามเต้า
สิมานอนอยู่อันนี้ก็สิไปนอนอยู่
ไปแหวนอนไปแหวยามเฮือนลูกกันเนาะ
อืมแม่น
แล้วก็ลูก
อยู่ไสแน่ดุค่ะ
ก็ช่องอยู่ในนี่แหละช่องคนนี่แหละ
อยู่นครหลวงหั้น
อยู่เวียงนี่มีจักคน
ผู้เดียวนั่ง
มีอ้ายกับเอื้อมุกนี่แหละ
อืม
อ้ายผู้หนึ่งหันพอนางก่อนเงิน
พอนางก่อนเงินน่ะอยู่นี่เมืองปากเงิม
ปากมือ
เออไปหาได้แหละบอก
ไปแล้ว
ไปแล้วไปเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์
มาแล้ว
เพิ่นใหญ่มาอยู่อันห้อง ห้องเช่าเนาะมันจึงสะดวกสบาย
ป้าละเป็ดละไก่
ห้องโถงอันนี้ห้องโถงอันนี้ห้องขันที่เป็นห้องนอน ก็จะอัน
แม่นหยัง
สลวนกันหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า เด็กน้อยเนาะแล้วก็มีห้องน้ำ มีเด็กน้อยงอแง
มีเด็กงอแง
ยิ้มไหมยิ้มไหม ยิ้มมึงยิ้มหวานอ้า
ยิ้มนะยิ้มนะลูก
เบลยิ้มงามไหน
เบลในช่วงไม่อยาก
จ้าเดยิ้มเห็นแขวเหรอ
น้องค่ะ เราบ่ว่าบ่ว่าเราบ่หยัง
ข้างนอกห้องเสาเจ้าเขาอยากได้แบบสีได้อยู่ปักเซ
บ่เป็นอันนี้หว่า
บ่ของเขาเป็นห้องโล่งเลยห้องทางหลังห้องก็บ่มี
มา
ล้างถ้วยล้างจานล้างในห้องน้ำหรือว่าล้างข้างหน้า
เรื่องอะไร
เดือนเดือนเจ็ดแสน
ที่เจ้า ที่เจ้าก็ไปหาอยู่บอนดีก็บ่ได้
ปี เบิดเบิดปีนี่หันสิขึ้นเก้าแสนว่าอยากไปหาบอดอยู่ใหม่
โอ้ยก็ไปอยู่บอนดีซะไงล่ะฮะ
อืมเขาอยากไปแต่น้องชายจะบ่ไป
โอ้ย
อยู่นี่เท่าไหร่เกาะเดือนสามพันบาท
บอนดี เอ้ย
ถึงเงินกี่เท่าไหร่สองล้านเท่าไหร่
ประมาณสองล้านเน็ตเขาไหลเจ็ดศูนย์เนี่ย
โอ้สองล้านเอ็ด เดือนสองล้านซะเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้เนาะ
มีแอปเขา
แหนมเนือง
แม่เนี่ยบ่แบบซื้อกินยังกินละ
ฮะ
บ่แบบไปซื้อว่าเคยบอกว่าเออ
เออไปซื้ออยู่ฮอดอยู่ไส
การอยู่เมืองขยองอะไร
ก็บ่ได้ไกลเนาะ
บ่ไกลว่ะ
จักลักซั่น
ไกลบ่ไกลเจอ
<laughs> ข้าเมื่อจะสิมาส่งเขาบ่
เอ้ยสิให้บ่แบบไปส่ง
อ่าเอิ้นรถเอาก็ได้
บ่ได้ไปลินละติ
ไปดินไส
เอิ้นรถเอาก็ได้
อายุห่างหลายเลยเด้
หอดบ่
ผักเนาะ
หกสิบห้า
หกสิบป้ายหกสิบแปดหกสิบแปด
หกสิบเท่าใด
คอยคอยเจ็ด้
โอ ซ้ำก็อีแม่จ้ะอีแม่หกสิบหกสิบหกหกสิบเจ็ด
อืม
คอยเจ็ดสิบก่อน
นี่ก็ซ้ำก็อีพ่อ
เจ็ดสิบ อืม
อีพ่อก็เจ็ดสิบเอ็ด
อืมสิคนรุ่นเดียวแล้ว
เออสำคัญแต่ว่าพ่อกับแม่เฮาเฒ่ากว่าเจ้า
ลูกจักคนล่ะ
บ่
ได้ลูกจักคน
สิบห้าคนตาย
ยังหมด
ตายสี่ยังสิบเอ็ดตอนนี้
อืม
อันเนี้ยสิบเอ็ดคน
นี่ เป็น
ยัง
สิบเอ็ด
พังเป็นพาหมดแหละมันบอก
ห้าคน
ยังยังประมาณห้าหกคน
ยัง
เจ้าลูกผู้ที่
ลูกหลาลูกสุดท้องลูกลง
โอ้
อืม
เอาแต่ใจในลูกหลานนี่
เขาชายหันอึดอึดอึดแต่ผู้หญิงกายนะมีแต่ผู้ชายชายแปดคน
คือลูกจะเลย
เออใช่แต่
ก็ก็ก็นั่นมีแต่นางหมกผู้เดียว
ยิ่งจะคน
ยิงสาม
ให้เนอบรรยากาศ
ก็ตกใจ
ใกล้กับหานยังอันนี้ เฮาบ่แม่นคนปากเออเฮาบ่แม่นคนนครหลวงแล้วบ่จักเลยนี่
พวกมันบ่ได้เอา
ใกล้กับอีหยังน้อนี่ ติดแคมทางห่างจากทางใหญ่ประมาณร้อยเมตรนี่แหละเข้ามาใน
แต่ว่ายังจะเถาแห้
อ่ากินแหนมเนืองเด้อทุกคน
มาเด้ อ
แหนมเนืองเวียงจันทน์
กินน้ำกันเด้อ
ร้านดังเวียงจันทน์บ่
ฮะ
หานดังเวียงจันทน์
อะไรเออน้ำแม่คำผึงมาเด้อ
<laughs>
มาเด้อคำเพิง
เนี่ย
กินแหนมเนือง
เอิ้นน้องชายบ่เอิ้นใช่หมอหนึ่งน้องชายชวนมาค่ะบ่เคยมาดอก
มาเด้อทางคำเพิงติ กินแหนมเนืองเด้อ
เราอยู่ใส่บ่แม่น อยู่ในกระท่อมตูบอยู่นาน
เราเกิดอยู่ปากเซเราอะ
บ่สุขเด้อ
เพิ่นมาบ้านเพิ่นนะฮะ
เราเรามักปากเซ
ปากเสกค่ะ เนาะเพิ่นมาบ้านเพิ่น
มักแท้มักหวานนะคะ
อืม ไปใช้กับแบบ
มักอันเข้าอันบ่สุขนั่นติ
ชวนมาบ้านก็ยังบ่ยอมมาบ่อันอยากอยู่ปากเซหั้นนะชวนมาบ้านก็บ่มาชวนปะอัน
เอออยู่ปักเส ตั้งแต่ได้ดอก
มันเป็นอิสระเด้
มาเวียงก็บ่มา
แต่เพิ่นเฮียน การเงินเนาะ เพิ่นบ่อยากมาปากเสตอนนั้นนั่นแม่
แม่ส่งไปถึงนะ
แม่น
เพิ่นเองบ่อยากมาด้วย
บ่อยากมาคอยนี่ให้ไปไปเออ
แม่หันส่งไปแม่ส่งไปเรียนอยู่ปากเซ
ส่งไปแม่ว่าบ่ได้ได้
โอ้
อามาได้
ที่จริงค่ะแล้วก็
และเพิ่นหัน
กอกคอยหาเพิ่นนั้นอยากออกแหละ
เพิ่นให้เรียนสิบ่จบได้เพิ่
เออ
บอก
นสิออกเพิ่นว่า
อยากออกแหละได้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวมาซิมนำกันเนาะทุกคน
แม่นี่แหละว่าแท้ว่าว่า
จักปีเฮียนสี่บ่คือสาม
สาม
เฮียนกับมันเป็นยูทูบเบอร์สำนัก
น้อยอัน
โชคชะตา
น้อยเรียนจบหยัง
ออกคือกัน
อ๋อ บ่แท้
เขาเฮียนหอดปีสอง
เป็นหยังอ่ะ
ใจเฮียนนะ
ออกอันปีสองตอนเสียงผักสอง เขาติดเด่นเขาบอกความจริงด้วย
ฮะ
ติดเด่นแล้วก็
ก็
ค่าอันนั้น สิว่าจะได้ปะค่าเทอมมันกับแพงนะเขาคอยมีเงินแน่ตอนนั้น
อืม
เออแม่
เรียนหยัง
เพราะว่าเขาหาเงินเฮียนเองได้
เรียนหยังอะนะ
จะเฮียนเพียง
เขาเฮียนอันบัญชี
อืม
อืมบัญชีการ
อืม
จื้อจื้ออยู่บ่เอ่ย
เงิน
อืม
การเงินอืม
จื้ออยู่บ่
บ่จื้อไปไหนแหละ
การการเงินการบัญชี
จื่อหยัง
จื้ออันตอนเรียนหั้นนะความหมาย
รายรับรายจ่าย
ท่านอันนี้ก็
ระบบรายรับรายจ่าย
บ่าวเพิ่งนี่ก็บัญชีคือกันล่ะบ่
แล้วก็โรงเรียนมันก็ไกลแน่เฮาเที่ยวหั้นนะ
แม่นลูกชายเจ้าของบ่จื้อหยังจักดีอะ
มันก็ใช้เงินหลายแน่
เอา
บ่ได้หยังเลยนะ
แม่ถูกต้อง
ได้แต่เป็นยูทูบเบอร์
เออ
ก็ยังดีนะ
เออ
แม่ส่งไปอันอยู่ปากเซพาดได้เป็น
ติดอันนี้แล้วก็แล้ว ก็บ่โต
เรียนจบอยู่แต่ได้เป็นยูทูบเบอร์
ยังดี
ยังยังได้ดีได้ว่า
ที่จริงก็เรียนสามปีก็จบข่อยบ่อดเอา
เด้อ
คือโบสถ์เอา
ไปเฮียนเนาะสองสองอาทิตย์เนาะ
มันติดแล้วก็โอ้ยบ่จักสิว่าเว้ยหมกเอ้ย
อือฮึ
ไปเฮียนสองอาทิตย์แล้ว
ตอนนั้น
เฮาเรียนมันก็ดีอย่างหนึ่ง
ก็ มา มาบ่ไปหนึ่งย้อนเงินคำเงินทองของใช้นี่แหละเฮาก็มันบ่ทั่วถึงแล้วก็
เพิ่นว่าว่าเจ้าให้หันบ่พอใช้แล้วก็อีต้นพ่อแม่หาเงินใช้ลูกเรียน
บ่ เออ เออ อืม อืม ก็บ่พอใช้แล้วก็เอื้อยได้
อีต้นพ่อแม่อีต้นเอื้อย
เอาให้
เออหมุกได้ส่งเรียน
แล้วหมกว่า
เออหมุก
เออ
ส่ง
เอาใจน้องแฮงเลย
เจ้าเป็นคนส่งไอ้เผิง
หืม
ส่งไอ้เผิงเรียนจนจบ
บ่จบ
โทรศัพท์ก็ซื้อให้
อืม
รถจักรก็ซื้อให้คอมก็ซื้อให้กล้องก็ซื้อให้จักส่ำใดเงินเอื้อยเบิดได้
อืม เนาะ
อืม
พอลอกว่า
เร็วดีมอนี่
เขาสิว่าจะแล้วเขาสิหายพอฟังมาแบบว่ามันเป็นแบบนี้ที่แบบว่า
เอื้อยทุ่มเทให้น้อง
เห็นบ่นี่
แต่เราเรียนเรียน
ปานาผู้ชายก็ทำผู้ชายเนาะผู้ชายหันแบบว่าเขาบ่เข้าใจความรู้สึกลึกซึ้ง
อืม
เขาหูหูแต่ว่าหูว่าเออเอยเลี้ยงเอยซอยสินะ
เขาบอกคือผู้หญิง
แม่นี่แหละ
บ่ได้ผูกพันแบบคือผู้หญิงผู้หญิงหั่นนะ
แม่นี่แหละว่าจะได้ไปก็บอกโอ้ยยังออกแล้วครับปะเลยให้ออกหมดเลยแม่ว่าอยู่บ่เช่าบ่ยาไปเช่น
แต่ก็ดีใจแน่เนาะเห็นน้องได้ดีทางนี้เนาะ
ดีใจแล้ว
เฮียนบ่ได้ทางเฮียนก็บ่เป็นหยัง
ก็ใช่อยู่หลายอย่างใช่อย่างเนาะ
ให้อยากให้ประสบผลสำเร็จ
เป็นอะไร
จังไหนแม่น
นะก่อนเขาเช่า
ยังคือว่าตุลาตุลา
ตุลามันเกิดเดือนตุลา
มุกอันมุกยังเกาะซื้อมุก
มุกละวัน
มุกละคร
ละคร
ตุลาคม
เปลี่ยนตลอด
ของกันบ่ของกันบ่
เปลี่ยนตลอดตอนนั้น
มุกดาหักคอหักใจ
ที่มุกดาหาร
โอ้มุกดาหารพุ่นนะ
แม่ถือผ้าไปขายมุกดาหารอยู่มุกดาหารต่อ
เออ
เลยใช้ชื่อมุกดาหารโอ้มันเวอร์โคตรมุกดาหารเลย
เออเฮาฮู้แล้วว่าฟ้าใสได้แนวไผ
เนี่ยไหม
ได้แนวเจ้านะ
เป็นไง
น่ะฟ้าแซงก็คือ
เพิ่นอยากเปลี่ยนสื่อจะฮู้แล้วฟ้าใสนะเพิ่นอยากเปลี่ยนสื่อ
ชื่อว่า
จักอยากสื่อหยัง เพิ่นบ่อยากสื่อฟ้าใส
อยากใส่ว่า
ฟ้ามือ
สื่อแท้ฟ้าใสจังได๋ก็ฟ้าใสบ่สื่อเขาเฮียน
เข่าขับผมนั่นก็
โอ้บ่อยเลย
อืมสื่อหลินสื่อแท้อันเดียวกันเลย เจ้าได้ซะ
เก็บมาเก็บ
นางน้อยสื่อ
ก็เลยเอิ้นว่าน้อง
สื่อเพิ่นแห่งหลายเสาเกตเสาอีหยัง
เก็บมา
เจ้าก็คนบาเซ่เลยบ่อืมอยู่บ้านได้ค่ะ
มาก่อน
เดี๋ยวเราขออนุญาตกินก่อนเด้อทุกคน
ได้อันแถวภูสะเหลาเด้
อืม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 
มาหอดมาถึงแล้ว
แต่ก็เคยไปซ่องเทือปากเซน
บ่ได้เมื่อยามพ่อแม่อยู่อันอยู่พะลานกับมายามอยู่เวียงซะ
เออ
อยู่พะลานอยู่ใกล้กันถ้าบ่เห็นบัดอยู่เวียงอยู่บ่ไกลๆได้มาเห็นกันเสย
ยังนั่นมาพบกันเนาะ
โดย
ยุ้ยสามสามเทือ
เออคือว่าบ่ได้เมื่อบ้านก็มายามอันนั้นแม่เข่าฮะลูกฮะ
ได้แล้วแม่ได้แล้ว
ข่าวยำ
วาลิขิต
บ่ยำบ่
ถือแล้วบูฮานว่าข้าจะแท้แน่เสียผ้าเกาะลงมาน้องแง่
เยอะขอแล้วไม่ทำขม
คำคมกลับมา
มาแล้วบ่ได้ไปยามคือถูกเพิ่นมาเวียงเพิ่นพอดีเจอนะ
แล้วนะบอกว่าเราขึ้นมาโดนแล้วเราบ่ขึ้น เราบ่มีรถ เราอยากนั่งรถแม่เด้
แม่เราแค่นั่งรถเมล์เมื่อยได้คนเฒ่าเนาะ
เรา
เก็บแอล
เรานั่งบ่ได้
อันนี้ก็
เรา
มา
มาก็จนว่าแกเดียวว่าเรามาแล้ว
รถนอน
เจ็บสองมือพุ่นแกเดียวได้เปลี่ยน ไปกวดอยู่มโหสถ
ใส่ตังค์เชิญ
จองไว้
อะไรโอ้ย
จองไว้เป็นมือรถ
ไปเสกหาสุขภาพปกติเบิดเนาะ
ปกติมั้ย
ลาเจแมวเราเป็นกระดูกอันทับเส้นเด้เลยสิพาเราไปมอน มอที่เจ้าจะเห็นบอกเขาโฆษณานะ
อืม
จัดกระดูกมา
จัดกระดูกกรับกรับ
โอ
อืม
ไปเลย
เห็นอ้ยู่ในอยู่ TikTok
เออ ก็เลยเอาเสียเราไปนั่นแหละ
อืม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 
ใส่
ป้
เขารถยานบ่ละ
มื้ออื่น
าแห้งสิบ่นะบ่
โมก
ไปบ่มืออื่น
อืม
พอแห้งเถาค่ะ
เขารถยานแบบมันรุดโบกรุดหยัง
ไปจัด
อืมคอยคือกันคอยยาอันดา
ไปเลยฮะน่ะ ยานแบบมันจืดกับไปรุดเด้อเฮ็ดจังได๋ฮะ
เนาะ โคโคเลยได้สัก
ได้เมียจังตา
แล้ว
คอยลึกถึก
มันคือความเสี่ยง
เราให้ดีเราเอาให้จะไป
เท่าไรเออหมกขาไปเห็น
อัน
แล้วก็
อืม
จองเขา
เทื่อห
ดีไม่ค่อย
ไว้แล้ว
นึงอะเจ็ดแสนมัน
อืม
แล้วแล้วแต่ว่าเจ้าสิเอาหยังเนาะแต่ก็ยังบ่ได้ไปอันนั้นเห็นแต่เขาอันเดอร์แสไปแล้วเขาเอามา
ผู้หญิงกันได้มาแต่สวรรค์จะต้อง แม่ว่าพี่ก่อนไปเลย
อืมเห็นอยู่เขารีวิวค่ะ
อืม
อืม ตัวเท่า ผู้หญิงก็เห็ดจนว่าผู้หญิงก็ยังบ่ได้
แดงแค่ตัวนี้
แล้วเขาเจ็บเขาปวด
แต่ว่าหลายคนก็เศร้าเด้
มาแต่อเมริกาพุ่นก็มี
อยากดีเด้
เขามาเห็นฮะ
กินได้ลูกเอ้ยยังอยู่ด้วย
ได้
โดยโดย
แม่น
กินกินกินอิ่มเต็มที่โลกินโลบ่ต้องอายบ่ได้ไปทางพุ่นก็เลยมานี่
ตอนเจ้าบ่มาน่ะฟ้าบ่สมดุล
เออ
อีหยังก็แม่ว่าใหม่เบิ่ง
แต่ว่าผาสมดุลอัน
พากันกิน
เพิ่นมาเวียงแล้วพวกเฮามาหาเพิ่นอยู่นี่
บ่ได้แหนมเนืองแหนมเนือง
น้อยกินดูลูก
เด้อ กินกินเหืออิ่ม
อย่า
แหนม
เลยนี่
เศร้าๆได้บ่อิ่มนี่มันยังอยู่
เนือง
กินโลด
แหนมเนืองเจ้ากิน
นี่นี่ นี่พักนะ
เออ
หนาวบ่อยู่เวียงจันทน์หนาวบ่
เออพอไปได้
พอไปได้
บ่หนาวปานใด
<laughs>
อยู่เวียงนี่บ่ปานใดเด้บ่หนาว
เออ
แม่นแม่น
บ่หนาวได้รถล่างงานพาหนะมันตันกันหมดนั่นเด้อยู่ในเมือง
มันมีตึกอาคารหยังเด้ มันบ่มีกกไม้หลาย
แต่ว่าบอนเฮาอยู่ผัดหนาวเนาะ
ชุมข่อยบ่ได้หนาวเขาบ่ได้ออกแต่เฮือน
อยู่วิวหมอค่ะ หนาวแห้งเลย
บ่
อ้าวคุยกับเมียจะเชียขอบใจลูกเอ้ย
เบ้อ
เมีย
มา
ตอนหนึงนะก็เห็นอยู่โพสต์อยู่ Facebook อยู่ว่าเลิกกันละเพิ่นเป็นหยัง
อ่าเห็นบ่อย่าโพส
เลิกแล้วเขาบ่ไปแล้ว
อืม
บ่ไปไส
เขาบ่ไปแล้ว
เอาไปนำ
ไอ้น้อยว่าว่าฉันว่าซีตี้สุจานี่จะมันตลกเก่ง
แขวเรางามเนาะแขวเราซื่อเนาะ
อืมจะมันตลกเก่ง
แค่หล่อ
เนาะแขวเราขาวขาวเนาะ
คำจีนี่
แถวเราแบบ
เออก็งาม
เรียงกันอยากอ่าอยากคืออันบ่มาเออคือหมากสาลี
คือกระโพด แต่ว่า เรื่อง
<laughs> เหลือง
เออกินข้าวก่อน
คือมักสลีนี่จะก็แค่ไปก็ มักส
เยอะ
จุหมวดนะแม่
ลีใส่ไข่
จุบมัว โอ้ได้เออเยอะได้กินยากินยังอีไหน
ๆกินยาหยังเออหมอเบิ่งกินอยู่ว่ายาวิตามินน่ะ
ยาที่เจ็บหัวบอก สินอนเลิกได้เด้อ
ฉันยอม
ตอนนี้พากันอิ่มแล้วเนาะ หอดยามโมงเมื่อโมงนอนแล้ว ให้พ่อแม่กับ ป้านอนพักผ่อนเนาะ ป้า ป้าหมก <laughs> ป้าหมก
ลุงลุงสิไปส่ง
ถ้าสมมติเอิญเอิญบัดนี้จะบ่แปลกบ่จะบ่รู้สึกตัวเองยังไงบ่
แบบ บ่ก็เลยคิดว่าเออ ก็ก็เอิ้นในฐานะไอ้นะ
อ๋อ
บ่ได้แปลกเอิ้นเอื้อยก็ได้เอิ้นอะไรก็ได้
อืมสิเว้า
เอิ้นเอื้อมุกเอิ้นมุกหั้นแหล้วคันเอิ้นป้าจั่งใดว่าสิเฒ่า
สิเว้าคือเขาเว้าว่า เอิ้นลุงมันบ่ให้เอิ้นเอิ้นอ้าย <laughs>
<laughs>
เออป้ากับแม่เนินเนื้อกับแม่ที่เขาจะเป็นเอื่อย
บ่เกี่ยวดอก เออ มันบ่เกี่ยวนะ
จั่งใดก็ได้
เอิ้นเอื้อมุกหั้นแหล้วเนาะ มันจั่งใกล้กันดีคันป้า
อะแล้วอิ่มละ
แล้วแต่เขาเล่นละคร
แล้วรู้สึกไกลหั้นนะ
เอิ้นลุงเอ้ยขอยบ่จ่ายเงินเด้อกินเบียร์ เอิ้นอ้าย
ผู้สาว ให้เอิ้นอ้ายเนาะ
อันเอิ้นอ้ายแล้วก็มามีเท่าไรก็ดับ
<laughs>
เอาเขาเล่นละครสั้นนะนี
เอื้อยไปอยู่อั่น บ่อน่นั้นเนาะ
โอ้ยนอนซะมุก
ใครได้ได้มีเวลา
อืมมีเวลา
วันเสาร์อาทิตย์พักเด้
มีเวลาพักได้ขึ้นเนาะ
พักผ่อน
จากแต่ก่อนหันอาทิตย์หนึ่งพักเทื่อหนึ่งบะ
โอ้ยเออ
<laughs>
แล้วก็เมื่อมานี่เจ็ดแปดโมงได้มาห้อง
ใกล้กว่าบ่
มาเรือน
แปดโมงใกล้บ่
บอลใหม่นะ
ไกลกว่า
ใกล้กว่าเอาใกล้กว่าแต่ว่ามีเวลาพักหลายกว่า
เออ
อิ่มแล้วเว้ย
อิ่มสิหลับแล้วนี่
ไม่ใช่ ใกล้คนมีเวลา
<laughs>
เกียมสิได้กลับไปเด้อทุกคนอิ่มแล้วขอมกขอบใจเออมุกเด้อ
อิ่มเลยจะบอก อิ่มแล้วก็สิได้กลับ
ขอมกขอบใจเออมุกเด้
โดยบ่เป็นหยังดีใจได้มาหานี่นะพ่อแม่แห่งท่าแต่ตะเวนเห็นบ่เราโทรหาเจ้าจะบ่รับส่งเสียงบ่
อ แม่นตอนนั้นอัพคลิปอยู่เด้เด้ลืมปล่อยคลิปไปเด้อโอ้
บ่
บ๊ายบายกลับกันเด้อพ่อแม่
บายส่งดีเด้อ
โอกาสหน้ามายามใหม่
แม่น
ว่าแล้วเจอกันอยู่บ้านพุ่นแหละบัดนี้สิไปหาใหม่อยู่บ้านพุ่นแหละ
อ่า
มื้อใดล่ะสิมา สุเจ้าก็อยู่แต่ปากเซคือแบบมัน
บัดพ่อแม่เมื่อ
อืม
มา
แตกแตกลงมาเลย
ว้าย
เอาแล้วแตกบอก
บัด เลย
นิสัย
เด้อยู่ตีนจ้ะค่ะ
ลืมตัง
หมดเลย
เอาไปเอามา
ลืมปล่อยคลิปซ้ำทุกคน
อ๋อบ่เป็นหยัง
ยังปล่อยคลิปซ่าซ้ำ
บ่เป็นหยังหยังก่อ
บ่ได้เป็นหยังติ
บ่เป็นหยังมีแต่มัน
ลูก
ใช้เคสอยู่บ่เออได้
เพื่อนดีแล้ว
เออโทรศัพท์ใหม่เพิ่นน่ะเด้
อยู่
ใหม่ไม่ได้ใช้ก็จะซื้อเป็นปีละ
สิบหกค่ะแต่ว่า
เออ
กับโทรศัพท์ใหม่แหละระวังมันแตกบ่อยากได้สิบเจ็ดบ่
หมดแล้ว บ่สิเอาเงินมาใส่ เคยซื้อมื้ออันเดือนสามออกใหม่สามค่ำปีกายนี่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิได้ขอกลับก่อนเด้อฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะพี่น้องที่สำคัญเบิ่งโฆษณานี่เด้อจ้า
แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่บ๊ายบา
ไปแล้ว
ย
บาย
บายเอื้อยนะอยากให้พวกเจ้าให้อัน
อยู่จากสองสามเดือนแล้วเด้อจากได้ตุ้ยดีพี่ดีงาม
พูดแล้ว
อยู่พุ่นแหล้ว
อยู่พี่แล
อยู่แล้วได้กินเออ
อยู่ล่างขี้เมียงก่อน
อยู่
<laughs>
ให้น้ำประปามันมีน้ำมีหินส่งมันล้างเสื้อน้ำเสื้อ
ให้เขาเออ
ใส่ข้อเอื้อยซื้อให้ฟ้าใส กับใส่แขนเงิน ดำ <laughs> ออกกินเมีย ว่าว่าของพ่อบัดพ่อยกับอาเบลก็ซื้ออันเดียวกันบ่เป็นหยัง
เออเป็นน้ำๆอยู่บ้าน
เป็นน้ำน้ำน้ำเข้มน้ำบาดาล
เออ